คนจีนสอนลูกรวย เจ้าสัวจีนมีวิธีคิดอย่างไร จึงจะประสบความสำเร็จ ชาวจีนที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยเสื่อผืนหมอนใบ ด้วยความยากลำบาก เขาทำอย่างไรจึงร่ำรวย เป็นเจ้าของบริษัท ห้างร้านมากมาย 1. ต้องรู้จริง จะทำการค้าใดต้องศึกษาให้ลึกซึ้ง และอย่าคิดเพียงสามารถขายได้ แต่ต้องคิดว่าทำอย่างไรกิจการจึงจะยั่งยืนด้วย 2. ถ่อมตน จงอย่าคิดว่าสินค้าคุณดีแล้วจะไม่สนใจลูกค้า ไม่ว่าผู้ซื้อจะเป็นขอทาน คุณก็ต้องรู้จักพูดจา ต้อนรับและกล่าวขอบคุณเมื่อรับหรือทอนเงิน 3. ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือลูกจ้าง หากคุณหน้าเฉยชาหรือบึ้งตึง จะทำให้ไม่มีใครอยากอุดหนุนคุณ 4. รู้เวลาอบรม ในช่วงค้าขายไม่ควรจะดุด่าลูกน้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหน้าลูกค้า หากต้องการอบรม ก็ควรเรียกไปในที่ส่วนตัวไม่มีลูกค้า 5. ลูกจ้างหรือตัวแทนหน่วยก็เป็นปัจจัยสำคัญเช่นกัน คุณจึงควรเอาใจใส่ลูกน้องมิใช่เพียงแค่จ่ายเงิน เพื่อให้พวกเขาทำงานอย่างเต็มความสามารถ 6. ตัดสินใจอย่าช้า บางครั้งโอกาสก็มาเร็วอย่างตั้งตัวไม่ทัน หลังจากที่คุณไตร่ตรองดีแล้ว ต้องลงมือปฏิบัติเลย 7. ชนะใจลูกค้า หากคุณสามารถทำให้ลูกค้ากลายเป็นลูกค้าประจำได้เพียงเดือนละ 5 คน ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของความสำเร็จ 8. ใจดีใจสปอร์ตแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะใจอ่อนทุกอย่างก็ทำได้ ต้องทำการเงื่อนไขการค้าอย่างซื่อสัตย์ซื่อตรง อ่อนนอกแข็งใน ความสำเร็จไม่ใช่อนาคตจึงจะมี แต่เริ่มจากวินาทีที่ตัดสินใจทำ จะยืนหยัดสะสมจนกระทั่งได้มา ความล้มเหลวมีเพียงชนิดเดียวคือการเลิกล้มกลางคัน เรื่องดีนั้นมักเต็มไปด้วยอุปสรรค โลกใบนี้จะหลีกทางให้เฉพาะคนมีเป้าหมายและมองการไกลเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายล้วนมีการเริ่มต้น กล้าที่จะเริ่มต้น จึงจะค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ ก่อนจะสร้างสิ่งของต้องสร้างคนก่อน ก้าวย่างของชีวิตไม่ใช่อยู่ที่ก้าวได้รวดเร็ว แต่อยู่ที่ก้าวได้อย่างมั่นคง เป็นไปไม่ได้มีอยู่ในพจนานุกรมของคนโง่เท่านั้น เราสามารถสูญเสียทุกสิ่งได้ แต่เราไม่สามารถสูญเสียความเป็นคนได้ ขอขอบคุณบทความคมปัญญาจีนจาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ